นี่คือหนังสั้น ที่จะเล่าเรื่องสั้นๆ ในวันหยุดที่สุดประทับใจ และนี่ก็คือชีวิตในวันหยุดของผม เอาดิ เข้าดิ เข้าดิ ว่าแหละ แพ้จนได้ เฮ้ย
เดี๋ยว นี่น่ะเหรอ วันหยุดที่สุดประทับใจ วันหยุดทั้งทีไม่คิดจะออกไปเติมพลังใจที่ไหนบ้างเหรอ
Passion ใหม่ๆ อยู่กับการลองไปที่ใหม่ๆ เชดเงินรางวัลห้าหมื่นเลยเหรอวะ ต้องจัดแล้วทริปนี้ ลุย Passion ในการเที่ยว บวกกับ Inspiration ห้าหมื่น ตามผมมาได้เลย
เมื่อความหลงใหลมาพร้อมกับแรงบันดาลใจ ก็ต้องออกไปลุย ตามหามุมสวยๆ ในสถานที่หรือจากสิ่งที่เรามองเห็น เช่น ความศรัทธา
ขอให้ทริปนี้ลูกได้ภาพสวยๆด้วยเถิดสาธุ
คุณมาถ่ายรูปฉันทำไม
อ๋อ พอดีผมมาเที่ยวถ่ายภาพเพื่อจะนำภาพไปประกวดนะครับ คุณพอจะมีภาพสวยๆแนะนำผมบ้างไหม
อืม ฉันเห็นแต่คุณก้มหน้าถ่ายรูปโดยไม่มองสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเลย คุณลองตั้งใจมองสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณดูสิ คุณจะเห็นความสวยงามของมันเองค่ะ
อืม เฮ้ย เดี๋ยวคุณ
คะ
คุณมาที่นี่บ่อยไหมครับ
อืม ฉันก็มาทำบุญที่นี่บ่อยนะคะ
อ๋อ งั้นคุณช่วยพาผมเดินชมที่นี่หน่อยนะ
อืม ได้ค่ะ
เพื่อตามหาภาพความสวยงามที่อยู่ตรงหน้า จึงต้องวางแผนสำหรับทริปเที่ยวในวันเดียว ไปตามนี้เลย เจ็ดสถานที่ในสี่อำเภอ การเที่ยวอย่างใกล้ชิดในหมู่ชุมชน ทำให้เห็นถึงวิถีชีวิตที่อุ่นใจ จึงไม่ควรพลาดกับการที่ต้องบันทึกเรื่องราว
ตอนนี้เราก็อยู่สะพานไม้แกดำนะครับ เป็นสะพานที่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสองฝั่ง มีวิถีชีวิตที่น่าสนใจทีเดียวเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะได้ภาพสวยๆจากที่นี่มากน้อยแค่ไหนนะครับ ไปเลยครับ
และการอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่ยังคงความสมดุลไว้ในหมู่ชุมชน ที่รักในวิถีความพอเพียง ก็ทำให้ชื่นใจเมื่อได้มายืนสัมผัส ระหว่างทางที่จะไปต่อ แวะพักผ่อนเติมพลังสักนิด ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างทองคำ นอกจากจะได้อิ่มแล้ว ยังได้ภาพความน่ารักของเพื่อนตัวใหญ่ ให้เข้าชมฟรีอีกด้วย และถ้าหากอยากได้ภาพ พร้อมความรู้เกี่ยวกับวัตถุของใช้ในสมัยโบราณ ที่พิพิธภัณฑ์กูสันตรัตน์คือคำตอบที่พร้อมให้มาชม ข้างๆ คือโบราณสถานเก่าแก่ที่เรียกว่าอโรคยาศาล ดูศักดิ์สิทธิ์และทรงคุณค่า อีกที่สำหรับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สวยงาม พระธาตุนาดูน ไม่พลาดที่จะต้องได้มาสักการะขอพร ไหว้พระทีไรเจอคนน่ารักทุกที อิ่มบุญอิ่มใจตลอด และที่สุดท้ายของทริปนี้ ขอแนะนำ แก่งเลิงจาน สถานที่ผ่อนคลายในยามเย็น เห็นวิวสวยๆ
อ้ายอ้ายเจ้ามาถ่ายหยังนี้ถ่ายข่อยพี่ งามกว่าวิวอีก
เฮ้ เป็นไงล่ะ ที่นี่มาแล้วอารมณ์ดีชัวร์ หรือจะชอบปั่นจักรยาน ชมพระอาทิตย์ตก ก่อนกลับก็ชิลดีนะ
เป็นไงบ้างนะ ภาพที่ถ่ายมา ไหนดูสิ เฮ้ย ไฟล์หาย หายได้ไงวะเนี่ย การ์ดพังเหรอวะ อ๋อ โอ้ สวยเกิน ไปเที่ยวมาทั้งวัน เหลือรูปเดียวเหรอวะ รูปนี้เนี่ยนะ เที่ยวถ่ายมาทั้งวัน เหลือรูปภาพเดียว แต่ไม่เป็นไร เพราะ
เพราะถึงแม้ความซวยที่เทคโนโลยีความจำไม่สามารถบันทึกภาพไว้ได้ แต่การได้ออกไปสัมผัส รับรู้ ลองทำ ตั้งใจมอง เที่ยวอย่างลึกซึ้ง ความสวยงามก็คงได้บันทึกอยู่ในความทรงจำของเราแล้ว